พรุ่งนี้ชี้ชะตานายก 8 ปี
อืม
พลเอกประยุทธ์จะยังไงเมื่อวานนี้นักข่าวเรียกว่าแทบทุกสายสายการเมืองสายทหารอะไรไปออกันค่ะเพื่ออยากจะได้สัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์หรือว่าลุงตู่ก็ตะโกนเรียกนะคะตอนที่แบบพลเอกประยุทธ์เดินผ่านบอก
ค่ะ
นายกนายกไม่หันนะคะแต่ตะโกนเรียกอะไรถึงหันไปดูค่ะ
อ้าว
นี่เป็นบรรยากาศการประชุมสภากลาโหมเมื่อวานนะคะสายทหารเอ่ยสายการเมืองเอ่ยเผลอๆมีสายอื่นมาด้วยนะมาแจมด้วยนะคะเพื่อไปทำข่าวค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่รถมาแล้วค่ะแล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันชี้ชะตาตัดสินนายก8 ปีด้วยไงคะ
อืม
รถมาเต็มเลยค่ะ
อืม
ประชุมมาเนาะ ก็จะมีหลากหลายคนค่ะเดินทางมาประชุมกัน จอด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 ปั๊บทุกคนแบบถ่ายภาพทุกอิริยาบถแม้กระทั่งรถขับเคลื่อนจอดตรงไหนมุมไหน
เอาแต่ก็ได้แค่นั้นน่ะเนาะทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วน่ะ
ไม่ได้ขอให้ได้ภาพนะคะทีนี้พอเจอนายกประยุทธ์ปั๊บ
เออ
สวัสดีค่ะท่านนายกไม่หันมาพูดนะไม่หันมามองด้วยนะแต่พอเรียกลุงตู่ลุงตู่หันมาโบกไม้โบกมื
อา เป็นไง โอ้หันควับ
อ
เอาเหรอ
เลย
หันควับเลยเรียกลุงตู่หันนะคะ
เอ๊ะ ยังไง
<chuckles>
เรียกนายกไม่หันนะเรียกลุงตู่
เขาก็เลยประเมินไงพี่อู๋พี่ก้อยเขาเลยประเมินว่าสงสัยหลุดแน่
เออ
เหรอ
ค่ะ
ก็เลยดูแบบ
เรียกลุงนี่เราหันควับเลยอ่ะ
สีหน้า เลยประเมินจากอารมณ์เอ๊ะแบบนี้เหมือนรู้ตัวก่อนล่วงหน้าว่าหลุดหรือเปล่า
อืม
อ
นี่อ่ะ
ได้ภาพืมาแค่นี้
ม
อ๋อ
ได้ภาพมาแค่นี้
อ๋อ หลังๆก็เก็บเนื้อเก็บตัวเสียเหลือเกินเนาะ
เออ
มีคนหนึ่งที่ประเมินว่าหลุดแน่สสเต้
อ๋อพี่เต้
อ่ะ
พี่เต้พระราม 7เนี่ยนะคะมงคลกิจสุขสินธารานนท์เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าประกาศเลยนะคะจะไปไหว้ขอพรพระสยามเทวาธิราชและศาลตายายเดี๋ยววันนี้จะไป 9:09 น.อีกชั่วโมงหนึ่งนะคะแกจะไปไหว้เลยนะคะให้ศาลตัดสินโดยยึดการประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่501เพื่อให้บ้านเมืองมีคือมีแปร8 ปีก็คือ8 ปีพอไหว้เสร็จแกบอกเลยนะแกจะไปวิ่งรอบรัฐสภา1รอบนะคะบนให้พลเอกประยุทธ์หลุดจากเก้าอี้แกพูดชัดเจนเลยนะแล้วก็จะชวนพลเอกประวิตรวิ่งด้วย <laughs> ชวนบิ๊กป้อมวิ่งเพื่อออกกำลังกายจะได้รักษาการไปอีกถึง 4-5 เดือน
โอ้โฮ
ลองฟังสสเต้ค่ะ มีไหมไม่มีเนาะถ้าไม่มีไปเปิดบิ๊กป้อมกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เมื่อพูดถึงบิ๊กป้อมค่ะเมื่อวานมาอีกแล้วนะคะ เรียกสสคุยเรื่องลงพื้นที่ค่ะหลังจากมีประเด็นเรื่องป้ายนะคะก็เลยกำชับ ให้ปฏิบัติตามกฎของกกต.เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งช่วง180 วันก่อนการเลือกตั้งนะคะถ้าสภาอยู่ครบวาระนะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดหลังจากให้ฝ่ายกฎหมายของพรรคชี้แจงไปแล้วว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนำไปสู่การร้องเรียนบรรยากาศเมื่อวานที่พรรคพลังประชารัฐก็เลยคึกคักค่ะเพราะว่าเข้าประชุมครบค่ะบิ๊กป้อมก็ไม่ได้เรียกสสไปคุยอย่างเดียวนะคะแจกเสื้อยืดสีขาวสกรีนรูปตัวเองด้วยนี่
นี่เออ
มอตโต้ประจำตัวอะไรคะ ใจบันดาลแรง
อ๋อเออไม่
เอานึกว่าไม่รู้
<laughs> เปลี่ยนแล้ว
<chuckles> เหรอเออ
จริงๆนี่คือชื่อเพลงของพี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดธงชัยนะ
เออ อ๋อ
ก็แจกให้คนละ1ตัว
ค่ะ
หลังจากคุยกับบรรดาสสแกนนำพรรคเสร็จสรรพบิ๊กป้อมก็กลับทันทีไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวเหมือนกัน
โอ้
เมื่อวานเนี้ยทางคุณนิโรธสุนทรเลขากับประธานวิปรัฐบาลบอกว่าบิ๊กป้อมนะกำชับให้สสเนี่ยลงไปที่ดูแลประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมแต่อย่าไปแจกโน่นแจกนี่
อืม
เพราะมันจะผิดระเบียบกกต.ก็เข้าใจว่าทุกคนอยากช่วยแต่มันทำไม่ได้
ค่ะ
ก็มีรายงานอีกว่าพลังประชารัฐเนี่ยเตรียมข้าวสารถุงละ5 กิโลกรัมให้สสเอาไปแจกประชาชนนี่เขาเตรียมนะเตรียมจะเอาไปแจกประชาชนที่เจอกับน้ำท่วมคนละ100 ถุงอ่ะให้สสเอาไปแจกกระจายไปนะฮะแต่กกต.ประกาศกฎเหล็กห้ามหาเสียง180 วันงดละฮะ
งดเลย
เออเขาก็พูดถึงกันเยอะอะเขาบอกว่าจริงๆสสที่ถูกเลือกมาน่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตอบแทนเขาได้ในช่วงวิกฤตแบบเนี้ย
งดละ น่าจะช่วยประสานงานได้อยู่นะ
ใช่
อ่ะแต่เอานะมันมีกฎหมายกกต.มาครอบอยู่มันก็ทำอะไรลำบากเดี๋ยวก็นั่นแหละมีปัญหาทีหลังนะฮะ
ก็ต้อง ค่ะ
ทางคุณแสวงบุญมีครับเลขากกต.
ออกมาทั้งหมดนะครับนี่ก็คือทางนี้
ก็ยอมรับสส ว่าที่ผู้สมัครสส
สำนักงานก็ได้ทำการชี้แจงไปแล้ว
บ่นกันเพียบเลยกฎเหล็ก 180 วันเพราะไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่
เรื่องที่3 ก็คือเรื่องสื่อเหล็กได้แสดงความคิดเห็น
โดยเฉพาะตอนที่
โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องอะไร
มีพี่น้องทางภาคอีสานเดือดร้อนอย่างหนักหน่วงจากพายุโนรูแต่กกต.ไม่สามารถแก้ระเบียบหรือว่ายกเว้นกฎหมายได้ยืนยันว่าสสลงพื้นที่ได้นะแต่อย่าไปแจกถุงยางชีพหรือให้ทรัพย์สินเงินทองส่วน
แต่ได้นำไปแสดงความคิดเห็นอาจ ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
อืม
เรื่องร้องเรียนป้ายต้อนรับพลเอกประวิตรที่เพชรบูรณ์ ที่มีรายชื่อสสแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครสสอยู่บนป้ายด้วยเนี่ย นะเลขากกต.บอกว่าต้องตรวจสอบป้ายดังกล่าวละ นะแต่ก็ยังไม่มีการวินิจฉัยออกมาว่าผิดไม่ผิดยังไงรอผลก่อน ข้อห้ามหรือว่ากฎเหล็ก180 วันเริ่มใช้ 24 กันยายนมาแล้วนะครับบิ๊กป้อมลงวันที่ 25 กันยาเอาป้ายลง 26 กันยาในขณะที่ป้ายของบางพรรคยังไม่เอาลงก็เลยขอให้ผอ.กกต.จังหวัดแจ้งให้เอาป้ายลงละ
อื
นี่ฮะ
มค่ะตอนนี้ทำ
เห็นใจเนาะ บรรดาว่าที่ผู้สมัครบรรดาสสทำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ช่วงนี้
โอ้ช่วงนี้
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8